รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เผยกรณีพบผู้เข้าข่ายติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอน เพิ่มเติมอีก 2-3 ราย ซึ่งเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่จากการคัดกรองผู้เดินทางเข้าประเทศ ผ่านระบบไม่กักตัวหรือ Test and Go เบื้องต้นผลตรวจ RT-PCR เป็นบวก และมีลักษณะบางอย่างเข้ากันได้กับสายพันธุ์โอมิครอน แต่ต้องรอผลตรวจยืนยันความชัดเจนจากห้องปฏิบัติการของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์อีกครั้ง ด้านสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองสั่งกักตัวเจ้าหน้าที่ตม.สนามบิน1นาย ที่ทำหน้าที่ตรวจลงตราหนังสือเดินทาง ให้กับนักท่องเที่ยวจากสเปน ที่ตรวจพบเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนรายแรกในไทย ตำรวจสภ.โชคชัยเผยคลิปจากกล้องหน้ารถ บันทึกภาพอุบัติเหตุ รถบรรทุกพ่วง 18 ล้อ พุ่งชนรถอีแตนบนถนนสายโชคชัยครบุรีตำบลท่าเยี่ยมอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมามีผู้เสียชีวิต1คนเป็นคนขับรถอีแตนอายุ 75 ปี และบาดเจ็บ2คน สาเหตุจากรถอีแตนเลี้ยวตัดหน้ารถบรรทุกพ่วงกระทันหัน เจ้าหน้าที่ดับเพลิงและกู้ภัยบางชันเร่งฉีดน้ำสกัดกั้นเพลิง ที่กำลังลุกไหม้รถเครนขนาดใหญ่อย่างรุนแรง เหตุเกิดบนถนนรามอินทรา เขตคันนายาวกรุงเทพมหานคร เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ต้องปิดการจราจรบางส่วนและเร่งระดมฉีดน้ำล่าสุดเพลิงสงบแล้ว สาเหตุอยู่ระหว่างสอบสวน